การที่เราจะลดน้ำหนักได้อย่างหนึ่งเลย คือเราต้องรักตัวเอง
ถ้าวันไหน
เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากพอนั่นแหละ ทุกคนมาถูกทางแล้ว เพราะการรักตัวเองมันจะทำให้เรามีแรงผลักดันได้ทำอาหารอร่อยๆเพื่อสุขภาพที่ดีให้ตัวเองทานค่ะ อย่างเช่นเมนูวันนี้เลยค่ะนำเสนอเมนูผัดอกไก่ใส่หน่อไม้ฝรั่งและดอกหอมค่ะทุกคน เมนูคลีนๆเพื่อสุขภาพวันนี้นะคะ ก็คือแบบผัดอกไก่ฉ่ำๆเลยค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่ทำอาหารไม่เก่งก็สามารถทำตามได้เลยนะ วัตถุดิบก็จะง่ายๆเลยค่ะ มีอกไก่หน่อไม้ฝรั่งและดอกหอมค่ะขั้นตอนแรกเลยค่ะ เรามาโขลกกระเทียมกันก่อนนะ ยิวเองเป็นคนที่ขี้เกียจมาก แม้กระทั่งกระเทียมก็ไม่อยากจะปอกเองเลยค่ะ ใช้วิธีนี้เลยค่ะ โขลกให้ละเอียดแล้วก็มาเอาเปลือกออกทีหลังนะ ง่ายๆเลยค่ะ ทุกคนแล้วก็ลงไปผัดที่กระทะนะคะ ตามด้วยใส่อกไก่ค่ะอกไก่พอเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะมีความน้ำนิดนึง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเติมน้ำมันเลยเป็นคนที่ติดทานเผ็ดมากๆเลยนะคะ
ยิว
ก็คือต้องมีพริกทุกเมนูเลยแหละก็เลยได้ใส่พริกลงไปด้วยเลยค่ะ ทุกคนต่อไปนะคะยิวก็จะใส่ดอกหอมแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งเลย เพราะว่าเป็นคนที่ชอบแบบทานผักที่มันนิ่มๆอะค่ะทุกคน จากนั้นก็ปรุงได้เลยนะคะ ปรุงตามใจชอบของเราเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับยิวเองยิวจะใช้เครื่องปรุงของคีโตนะคะ เพราะว่าโซเดียมมันจะต่ำมากๆ
ก็จะ
เลยค่ะพยายามหลีกเลี่ยงเครื่องปรุงที่มีโซเดียมสูงค่อนข้างเยอะเลยค่ะปิดฝาเมื่อกี้คือปิดให้ผักมันสุกเร็วนะคะ
ที่
ทุกคนเปิดออกมาแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะน่าทานไหมนี่เลยค่ะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูลดน้ำหนักวันนี้ไปทำตามกันได้นะ ง่าย ๆเลย